สบายดีปะลุงสบายดีสุขุทุกคนหมอสบอนสบายดีที่รักแพง พวกพ่อก็คือเก่าปะลุงเอ้ยกับบ่าวขวัญ บ้านนา แล้วก็น้องวาคิมปะลุงเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆน้องมวยปะลุง
สบายดีป่ะลุง <laughs> หนา หนาจืดเจียวเดียว
หาก็ขึ้นมาแต่ไถนาปะลุงบ่าวขวัญก็ได้
ยังไงนะ
มาแต่ไถนา มากับน้องมวยเพิ่น มื้อนี้ก็สิหอบลูกชาย ไปหาหมอ
โอ้ยลูกชายข่อยแนมนะเลย
เฮ้ย ลูกหล่ะ สิไปหาเห็ดปวกปะลุงเอ้ย ได้ยินบ่าวขวัญไปอันอิหยังก็ ไปไถนาแล้วเมียไปเอิ้นว่าเฮ้ยเฮ้ยว่าซั่น ข้อยเห็นเห็ดปวก เพิ่นบ่กล้าเว้าดัง
อุ้มลูกลงไปนำลูก เห็นเพิ่นแต่มาแต่ไกลเห็นอันนี้นะเห็ดปวก
ใส่หมวกเพิ่นนะ มาใส่ดูหมวก
หมวกมันคล้ายๆ มันบ่ได้
ลูกหล่ะ ให้เขาไปเบิ่งไปชมกันปะลุงไป
โอ้ยแซ่บ
ไปกันเลยปะลุงเอ้ย หอบลูกชายไปนำ คือถิ่มแห้งแท้บัด
มา ถ้าอยากให้เห็นตอนแรกเขาก็ได้ว่าเห็ดเบื่อ ตัวนี้นะ ย่างมาเบิ่ง มันเลี้ยวเข้าไปผูกว่าดอกบักใหญ่ อย่าเฮ็ดเตี้ย มาอีกมาอีก ยืนอยู่หันอย่าออก
หลานสาวเพิ่นก็ได้
เด้หักมาเลยเด้ โอ้ยเหี้ยเอ้ยดอกมันออกมาเลยยังเลือแต่
อุ้ย ดอกมันอะไรปะลุงเอ้ย
โอ้ยปวกมันนะ ทำไมพ้นตกสับนะอ๋อเธอ ปวกมันกำลังอันนี้
โอ้จะ ปาดปะลุง หัว
เอาเตี้ย
ปวดปะลุง
อย่าอุ้มน้องเด้ออย่าอุ้มน้องเด้อ หยอกน้องซื่อๆ
เก็บไปที่ดอก
เบิ้งเตี้ย
ถอนเอาทีละดอกทีละดอก
โอ้ย มันตกหูดอยู่เดี๋ยวนี้
กับหลานสาวน้องมัดดาปะลุงเอ้ย
เอา ดอกตัวนี้มันสิบ่อันนั้นก็ได้เพราะว่าดินมันอันนะเตี้ย เอา
ปาดปะลุงแน่
เอาเอาเตี้ย อย่าไป อย่าไป
น้ำบ่ เออ น้ำปากว่าซั่น น้องมันดาเอาน้ำปาก มาตัว เอาเลย ถอดเลย
เดี๋ยวมันก่อน มันมีลูกมีเต้า โอ้ ตัวเน่านะก็มี เขาได้สิเอาเถิง
ซับ
จะเอาเถิงอยู่ โอ้ นี่ เอา เอาดีๆ
ไวๆ ไวๆ คนสิมา เดี๋ยวมีคนมาเห็น
อย่าถิ่มแฮงกว่าเฮ้ย
ป้าแตกนำก็มี
ดอกมันก็ยังอยู่ เอาพันเขา เนี่ยเดี๋ยวเนาะ สังเกตเบิ่งดอกมันล้างแตกไปหมด เก็บเอา เก็บเอา
อยู่กลางน้ำปะลุงเอ้ย ป๊าด น้องมันดาก็มาเก็บใส่ ใส่ ใส่ดามาให้เบิ่งแหน่ ใส่เห็ดนะมาเบิ่งเด้อ
ปวกมัน
เบิ่ง ให้บ่าวเบิ่งเด้อ ป๊าด น้องมันดาเห็นปะลุงเอ้ย เอาไว้ เอาไว้ <laughs> มากับหลานสาวและกับน้องมวย น้ำปะลุงขอโทษขออภัยที่มันบ่แจ้ง
ว้าย
ใบไม้ออกดูฮะ นี่ ใบไม้เขียวๆ เนี่ยออกดู ให้น้องเดือนเอาน้องวาคิมถาปะลุง แต่ก่อนก็เอาลูกชายมานำ แต่ก็บ่ไหว เพราะว่าลูกชายเพิ่นดิ้น
ดอกแตกเลย
ถอดดอกต่อดอก ดอกต่อดอก
ตัวนี้ โอ้ยเนาะ
เป็นจั่งซั้นน้องมวย มือก็สั่นๆ เท่นๆ แท้
โอ้ย มันเลย มีกระดานเนาะ คนบ่ตกต่อ ไปกวนน้องว่าเข้มบ่ ปวกมันกัดมือข่อย โอ้ย
มีแต่ฮักแท้ว่าน้องมวย
ดินมันแน่น โอ้ยเฮ้ยมันดูนี่ ดูนี่สองดอกมันกำลัง
เอาแล้ว
อยู่หลุม มันบวมมันนั่น มันดูนี่เฮ้ยนี่เขาบ่ได้เห็นนะ
เอิ้นหลานสาวมาปะลุงเอ้ยเพิ่นไปหา ลูกชายน้องวาคิม
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยโอ้ยมันสิขี้ดื้อบ่เบิ่งเบิ่ง
ป๊าดปะลุงเอ้ย
อยากเอาเห็ดน้ำพึ่ง อันนั้นเบิ่งทรายน้ำนั่นนี่นะ
แป๊บเดียวนึง ดอกงามใหญ่ๆใหญ่งาม
ไปเห็ดหยังกันเนาะหึ บ่ บ่เตี้ย
น้องมันดาตัวแสบ
ไปเห็ดหยังกันเนาะเมื่อกี้นี่ บ่สารภาพมาสิ มาเก็บเห็ดผันแลนไปหาน้องเบิกสิตีน น่ะ ออกมาพี่ออกมาพี่ออกมาพี่ บ่มี
อ้าว เอา
บ่มีแล้วตัวเขากำลังกระลุกกระลี
ซับเอาซับเอา
โอ้ยตัวนี้จะเน่าเฮ้ย
พอฝนเศร้าตกเนาะ ถ้าฝนตกนี่โอ้ย
มันจะออกลายเนาะ
อันนี้ประเทศปลวกใหญ่เด้นี่
มันกระดานอีกพวกดินดูค่ะ
ได้ยินแต่เสียงลูกชายปะลุงเอ้ย พูน น้องเดือนว่าน้องหายแป๊บนึง ลูกชายก็หายลูกชายปะลุงเอ้ย ทั้งอยากเอาเฮ็ดทั้งอยาก เอาลูกชาย เสียงน้องว่าครีม ปะลุงเอ้ย พี่กายนะครับเอาให้ปลาลุงเบิ่งนั่นนี่แหละเนาะ
แต่ว่าลายพี่กาย
หลายบ่
นี่ ปีนี้ครั้งแรกมันออกบอลนี่นะ
ป๊าดโธ่ ดอกเฮ็ดนะ บ่าวขวัญกำลังไถนาปะลุงเอ้ย เมียไปเอิ้นเอา ว่าเห็นเห็ดปวกว่า
เฮ้อ เฮ้อ
เอาล่ะปะลุง เฮาก็สิไปเบิ่งลูกชายให้น้องมวยหาต่อไปเนาะ น้องเดือนปะลุง เอาหลานถ่าน้องวาคิม เอ้ย เป็นจั่งใดลูก อยู่กับเอื้อยเดือนบ่ พู้นเอื้อยเดือนก็มาหยอก สบายดีปะลุงดูล่ะ น้องเดือน
สบายดีปะลุง ฝากติดตามช่องน้องดาและเด้อ กับว่าขึ้น
เจ้ามาเล่นนำไผ
น้องวาคิม
มาเล่นนำวาคิม
อัน ก็อยู่เถียงเฮาหั้นนะ อัน น้องตา
สวัสดีปะลุงซะลูก
น้องดาอาวะ
สวัสดีปะลุง
ไปเล่นนำแม่มวยปะ น้องดาอาวะ
เออ น้องดาไปเล่นนำแม่มวยบ่ พู้น ความดื้อปะลุงเอ้ย มื้อนี้แม่ใหญ่หรือว่ายายเพิ่นก็บ่ได้ออกมาดอกปะลุงเอ้ย ออกมาแต่บ่าวขวัญ น้องมวย แล้วก็ลูกชาย น้องวาคิม ปะลุงมาเฝ้าตะกร้า เออ แม่น หาเห็ดพร้อม แม่จะไปไสน้องเดือน
แม่ไปหาหน่อไม้
แม่หยัง
แม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยไปหาหน่อไม้ว่าซั่น เอาละปะลุง ฮอดนี้ก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ พ้อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ปะลุงเอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าปะลุง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกชายน้องวาคิม จั่งใดก็ให้เบิ่งให้ชมกันต่อไปปะลุง บ่ให้พาเปื่อยพาเบื่อเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาคลิปใส่ให้ปะลุงเบิ่ง ก็อยู่ตามไฮ่ตามนานี่แหละปะลุงเอ้ย พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี